ทุกคนวันนี้นะคะ ก็พบกับช่องแก้มบุ๋มจอมป่วนกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะคะสติกเกอร์นั่นเองเนาะอันนี้คือผมได้มาจากสหกรณ์โรงเรียนนะคะ ทุกคนก็คือให้ทุกคนทายมานะคะ ทุกคนว่ามันราคาเท่าไหร่คือราคามันถูกมากให้ทุกคนเมนมานะคะ ทุกคนว่ามันราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ทุกคนว่าด้านในมีกี่ตัว แต่คือที่เห็นเห็นแล้วเนี่ยคือด้านในมีเก้าตัวนะคะ ทุกคนแต่ถ้ารวมไอ้ตรงแบบชื่อมันตรงเนี้ยยาวๆด้วยนะคะ ทุกคนก็เป็นสิบตัว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะทุกคน ลักษณะเป็นภาษาอย่างเงี้ยทุกคนซึ่งผมก็อ่านไม่ออกนะคะก็ขอไม่อ่าน เดิม เขาบอกว่าภาษาอังกฤษเราก็อ่านไม่ออกเช่นกัน โอเคค่ะทุกคนแกะออกมาแล้วเดี๋ยว อ่า นี่ทุกคนออกมาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะกลายเป็นหน้าตาประมาณนี้
อืมหน้าตาเป็นป่ระมาณนี้
นี เห็นไหม
สามมิติ
โอ้ยคือเนื้อตรงนี้จับได้นี้มากเลยอะ
ใช่ไหมสามมิติ
ไม่เอาแล้วสติกเกอร์เอาอันนี้แทนดี
สามมิติปะ
นี่ใช่
อ่า นี่เป็นประมาณนี้
ใช่ เอ้ยไม่ใช่ดิไม่รู้
ไม่ใช่ มันเป็นสติกเกอร์แบบเนี้ย
เรียบเรียบ
แล้วเขาก็ติดฟอยล์มาข้างใน ให้มันแบบเนี้ยค่ะทุกคน
อ๋อ แล้วไปติดอะไรได้
มันเป็นเรียบเรียบ
ติดติดติดประตูได้ไหมติดตู้เย็นเนี้ย ให้ทุกคนเม้นมาดีกว่าค่ะทุกคนว่ามันสามารถทำประโยชน์อะไรได้บ้างนะทุกคน อย่างเช่น อันนี้ก็จะมีสามตา รู้สึกแบบนี้ผมมีตุ๊กตาอยู่นะคะ ทุกคน ตอนที่จับของขวัญวันเด็กนะ แล้วผมก็ได้มา คือไม่อยากจะโชว์ทุกคนเพราะมันเน่าแล้วนะ
มันมีตัวอะไรอีก
แล้วก็จะมีตัวนี่ทุกคนมันเหมือน มิกกี้เมาส์นะใช่ไหม ใช่มิกกี้เมาส์ไหมเนี่ย ไม่ใช่
ไหน
คือเหมือนมิกกี้เมาส์อะแต่ไม่ใช่
อันนี้มันเหมือน
แค่คล้าย
แค่คล้ายๆเฉยๆ
อืม
ๆส่วนตัวข้าง
หูมัน
แต่
ล่างเหมือนกระรอก
นี่ หนูว่าเหมือนหมา <laughs> เหมือนสุนัข เออแต่ว่าเหมือนเป็นพี่น้องกันเลยนะทุกคน อันนี้จะเป็นสีที่อ่อนกว่า อันนี้จะเป็นสีที่โตกว่าอ๋ออันนี้เป็นตัวแม่ อันนี้ก็ตัว
อ๋อเขามีสติกเกอร์มากี่อันสติกเกอร์อ่ะ
ลูก สติกเกอร์ก็จะมีหนึ่งสองสามสี่มีสี่อ่ะห้าถ้ารวมอันนี้ด้วยก็เป็นห้า
ห้าแล้วตัวที่ติดได้มีกี่อัน
มีทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าเหมือนกัน
อ๋อโอเคอย่างละห้า
นี่
อ่ะโอเค
โอเคค่ะทุกคนถ้าวันนี้ชอบนะคะ ทุกคนก็อย่าลืม กดคลิกไลค์นะคะ ทุกคนแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย